สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและพี่น้องสปปลาวด้วยนะครับวันนี้มีข่าวหลายพื้นที่วันที่ ยี่สิบสาม เดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เราไปดูสถานการณ์ทางรัฐฉานภาคเหนือใกล้กับเขตเมืองล่าเสี้ยวนะครับนี่ก็มีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดเกือบทุกวันเนื่องจากทหาร เอ็ม เอ็น ดี เอ นำโดยกลุ่มพันธมิตรบุกเข้าโจมตี ฐานทัพพวกมินองลายที่อยู่ทางเหนือของเมืองล่าเสี้ยวนะครับมีทหารประมาณเจ็ดสิบกว่านายเฝ้าอยู่ในฐานแห่งนี้ แล้วทหาร เอ็ม เอ ดี เอ ร่วมกับกลุ่มพันธมิตรประมาณสามกลุ่มบุกเข้าโจมตีในช่วงเวลา สิบโมงกว่าๆของเมื่อวานนี้ ทั้งสองฝ่ายมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างหนักทำให้ทหารมินองลายที่อยู่ในฐานแห่งนี้บาดเจ็บล้มตายไม่ต่ำกว่า สิบห้า นาย แล้วยอมจำนวนอีกจำนวนมากนะครับ หลังจากมีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณสองชั่วโมง แล้วทหารมินองลายที่หลบหนีออกไปจากพื้นที่ไม่ได้พบอาวุธปืนออกไปด้วยนะครับแต่งตัวเป็นพี่น้องชาวบ้านหลบหนีออกไปจากฐานประมาณ สี่สิบกว่านายส่วนที่เหลือถูกจับกุมไว้อยู่ในพื้นที่นะครับหลังจากนั้นทหาร เอ็ม เอ ดี ร่วมกับกลุ่มพันธมิตรบุกเข้ามาในเขตเมืองล่าเสี้ยวเช้าของวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม นะครับทำให้มีความวุ่นวายกันเกิดขึ้นในตลาดในเขตเมืองล่าเสี้ยวมีระเบิดเกิดขึ้นทำให้พี่น้องประชาชนบาดเจ็บกันไปหลายคนนะครับเนื่องจากกองกำลังทหารมินองลายรู้ว่าทหาร เอ็ม เอ ดี ร่วมกับกลุ่มพันธมิตรบุกเข้ามาในเมืองล่าเสี้ยวก็เลยใช้เครื่องบินขับไล่เข้ามาโจมตีอย่างหนักเช้าของวันนี้
ဒီပါ တွေ့လာ လိန်နဲ့ စီးပါ တယ်တွေ့လား ဒီမှာတွေ့ အေးလေး အေး လေးအများကြီးပဲတော့ဒီမှာ
ทำให้บ้านเรือนพี่น้องชาวบ้านได้รับความเสียหายเกิดขึ้นจำนวนมากนะครับ
ဒီမှာတော့ ဒီမှာလေး မြင်မှာဟဲ့လူမြင်
ทหารมินองลายใช้ปืนยิงถล่มอย่างหนักในเขตเมืองล่าเสี้ยวนะครับที่รู้ว่าทหาร
ဟိုမှာအများ ကြီးပဲတွေ့ လိန်မြ ကြီးရစားတော့ တွေ့လား
เอ็ม เอ ดี ร่วมกับกลุ่มพันธมิตรบุกเข้ามาในเมืองก็เลยใช้เครื่องบินเข้าโจมตีอย่างหนักพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ต้องวิ่งหนีออกไปจากพื้นที่นะครับทั้งสองฝ่ายยิงปืนใหญ่กันไปมา
လိန် မြန်ချ လဲဆိုတော့ အဲ့ လိန်မြန်ချ အဲ့လိန်အဲ့ လိန်
แล้วไปตกใส่ในพื้นที่ต่างๆทำให้โรงเรียนตลาดนัดอะไรต่างๆได้รับความเสียหายพี่น้องชาวบ้านบาดเจ็บล้มตายกันจำนวนมากนะครับ
啊，刚才钓一泡，
ในเขตเมืองล่าเสี้ยวนี้กลุ่มพันธมิตรนำเลยทหารเอ็ม
跳在观音山脚下来点了，你看一下，飞机在炸，嗯。
เอดี บุกเข้าโจมตีเช้าของวันนี้นะครับเมื่อวานนี้บุกโจมตีฐานทัพพวกมินองลายแต่เช้าของวันนี้บุกเข้าโจมตีในเขตเมืองล่าเสี้ยวนะครับ
站在观音山脚了，你下来点了。
ตอนนี้ในเขตเมืองล่าเสี้ยวลุกเป็นไฟพี่น้องประชาชนบาดเจ็บล้มตายกันเกิดขึ้นจำนวนมากนะครับกองกำลังทหารมินองลายทางภาคพื้นดินสู้กับกลุ่มพันธมิตรไม่ได้ก็เลยใช้เครื่องบินเข้าโจมตีในเมืองล่าเสี้ยวไปตกใส่บ้านเรือนได้รับความเสียหายเกิดขึ้น แต่ก็มีข่าวออกมาว่าทหาร เอ็ม เอ็น ดี เอ ร่วมกับกลุ่มพันธมิตรบาดเจ็บล้มตายจำนวนมากนะครับแต่ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าข่าวนี้เป็นข่าวจริงหรือว่ากองกำลังทหารมินองไลน์ให้ข่าวเท็จกับพี่น้องประชาชนว่ากลุ่มพันธมิตรบาดเจ็บล้มตายจำนวนมากนะครับแต่ทหาร เอ็ม เอ็น ดี เอ บอกกับผู้สื่อข่าวไม่มีกลุ่มพันธมิตรบาดเจ็บล้มตายในพื้นที่มีแต่กองกำลังทหารมินองไลน์ที่ยอมจำนวนหรือเสียชีวิตเกิดขึ้นจำนวนมาก ทางเหนือของเมืองล่าเสี้ยวนะครับ เมื่อวานนี้สู้รบกันเกิดขึ้นอย่างหนักแต่เช้าของวันนี้ก็ยังโจมตีกันอย่างหนักในพื้นที่เขตเมืองล่าเสี้ยวนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่ภาคมันเดเลียนะครับนี่ก็ยังมีการสู้รบกันเกิดขึ้นเกือบทุกวันเนื่องจากหลายวันที่ผ่านมากองกำลังทหารมินองไลน์ถูกกลุ่มปกป้องประชาชนบุกเข้าโจมตีอย่างหนักหลายพื้นที่ในเขตเมืองเมียงคำนะครับทำให้ทหารมินองไลน์บาดเจ็บล้มตายกันเกิดขึ้นจำนวนมากส่วนที่เหลือหลบหนีเข้าไปในป่ายังไม่กล้าออกมาจากพื้นที่นะครับ แล้วกองกำลังทหารมินองไลน์รู้ว่าพวกพ้องตัวเองถูกโจมตีในพื้นที่เขตเมืองเมียงคำก็เลยเสริมกำลังเข้ามากันในพื้นที่ประมาณห้าสิบนายรถบรรทุกประมาณสี่คันมุ่งหน้าเข้ามายังเขตมันเดเลียหรือถนนยันกุ้งมันเดเลียนะครับที่จะไปยังเขตเมืองเมียงคำแล้วกลุ่มเยาวชนกลุ่ม PDF ท้องถิ่นไปวางทุ่นระเบิดไว้ข้างทางตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมานะครับจนถึงวันที่ยี่สิบสองเมื่อวานนี้กองกำลังทหารมินองไลน์เข้ามาถึงในช่วงเวลาบ่ายโมงกว่าๆกลุ่มน้องๆเยาวชนจุดชนวนระเบิดทำให้รถบรรทุกกองกำลังทหารมินองไลน์คันที่สองได้รับความเสียหายเกิดขึ้นแล้วทหารมินองไลน์ที่นั่งอยู่ในรถเสียชีวิตทันทีห้านายบาดเจ็บอีกจำนวนมากนะครับหลังจากนั้นกลุ่มเยาวชนที่ดักซุ่มโจมตีอยู่ตามข้างทางใช้ปืนเล็กปืนน้อยถล่มใส่พวกมินองไลน์อย่างหนักนะครับทหารมินองไลน์ที่อยู่ในรถก็ยิงปืนตอบโต้ออกมาจากพื้นที่ ทั้งสองฝ่ายมีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณยี่สิบนาทีกลุ่มเยาวชนกลุ่ม PDF ท้องถิ่นต้องถอนกองกำลังออกไปจากพื้นที่นะครับ ทหารมินองไลน์ช่วยเหลือพวกพ้องตัวเองไปส่งโรงพยาบาลในเขตเมืองเมียงคำถนนยันกุ้งมันตะเลียนะครับในพื้นที่นี้กองกำลังทหารมินองไลน์สูญเสียอย่างหนักหลายวันที่ผ่านมาก็เลยเสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่ประมาณห้าสิบนายพร้อมกับอาวุธปืนอาหารการกินเพื่อจะมาสมทบทัพตัวเองที่อยู่ในเขตเมืองเมียงคำนะครับแต่ถูกกลุ่มปกป้องประชาชนไปวางทุ่นระเบิดไว้ ทำให้มีการได้รับบาดเจ็บกันเกิดขึ้นในพื้นที่นะครับน้องๆเยาวชนบอกกับผู้สื่อข่าวว่ากองกำลังทหารมินอลายกลุ่มนี้พยายามจะเสริมกำลังเข้ามาอยู่ทุกวันทางทางมีการโจมตีกันเกิดขึ้นตลอดเวลาแต่พวกมินอลายก็ไม่ยอมถอยทัพออกไปจากพื้นที่กลุ่มน้องๆเยาวชนก็เลยไปวางทุ่นระเบิดไว้ทำให้ได้รับบาดเจ็บกันเกิดขึ้นในพื้นที่เขตเมืองเมียงคำนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่ภาคสกายในเขตเมืองปูเลานะครับนี่ก็ยังมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างหนักหลายวันที่ผ่านมา เมื่อวานนี้กลุ่มเยาวชนหรือกลุ่ม PDF ท้องถิ่นใช้โดรนติดกับระเบิดแล้วไปโยนใส่สถานีตำรวจที่อยู่ในเขตเมืองปูเลาทำให้ตำรวจทหารมินองลายได้รับบาดเจ็บกันเกิดขึ้นหลายนายนะครับเนื่องจากกลุ่มเยาวชนหรือกลุ่ม PDF ท้องถิ่นรู้ว่าในสถานีแห่งนี้มีทหารมินองลายขนอาวุธอาหารการกินหรือเสริมกำลังเข้ามาพักอาศัยอยู่ในสถานีแห่งนี้กลุ่มเยาวชนก็เลยใช้โดรนติดกับระเบิดแล้วไปโยนใส่สถานีทำให้ตำรวจมินองลายที่กำลังเฝ้าเวรยามอยู่บาดเจ็บไปหลายนายนะครับแต่ก็ไม่มีใครเสียชีวิตเกิดขึ้นที่อยู่ในเขตเมืองปูเลาหรือภาคสกายนะครับ ตอนนี้ในพื้นที่ภาคสกายหลายเส้นทางหลายเมืองกองกำลังทหารมินองลายมีกันจำนวนมากตั้งด่านตรวจค้นพี่น้องประชาชนที่ขับรถไปมาอย่างหนักนะครับทำให้พี่น้องชาวบ้านอึดอัดใจกันเกิดขึ้นที่กองกำลังทหารมินองลาย ตรวจค้นอยู่ตลอดเวลากลุ่มเยาวชนก็เลยรำคาญพวกมินองลายที่ตั้งด่านตรวจค้นอยู่ทุกวันกลุ่มน้องๆเยาวชนก็เลยใช้โดรนเข้ามาโจมตีทำให้พวกมินองลายไม่พอใจเกิดขึ้นแล้วยิงปืนใหญ่ข่มขู่กลุ่มเยาวชนอยู่ในเขตเมืองปูเลานะครับไปตกใส่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนได้รับความเสียหายเกิดขึ้นแล้วพี่น้องชาวบ้านเสียชีวิตไปหนึ่งคนที่กองกำลังทหารมินองลายใช้ปืนใหญ่ยิงข่มขู่กลุ่มเยาวชนตอนนี้ในพื้นที่เขตเมืองปูเลากองกำลังทหารมินองลายเฝ้าทุกเส้นทางมีกันจำนวนมากหลายร้อยกว่านายกลุ่มน้องๆเยาวชนตอนนี้กำลังจะวางแผนกันใหม่เพื่อจะบุกเข้าโจมตีกองกำลังทหารมินองลายที่ตั้งด่านตรวจค้นทางเข้าเมืองปูเลานะครับ ยังไงค่อยติดตามกันต่อไปนะครับถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ